คนที่ดีเขาจะไม่ใช่แค่ฟังแล้วเชื่อ เขาจะประเมินคนเล่าก่อนเสมอ เพราะในยุคนี้คนเล่าน่ากลัวกว่าคนที่ถูกกล่าวหาเสียอีก เพราะคนที่เล่าเพียงแค่หาพวกและปั่นให้คนเกลียดกันก็เท่านั้นเอง
พี่แต่ ถ่ายทอดสดแล้วนะคะ สดครับ พูดอะไรสักหน่อยสิ
ฮัลโหล วันนี้อยู่ทุ่งหนองบัวแดงบางเลนค่ะ มาทัวร์มาทัวร์
ชีวิตดีดี ชีวิตเรา ร้องร้องเร็วกำลังมีคนเข้ามา
ร้องให้สบายใจเลยเร็ว
ชอบเลียนแบบโซฟีเลยเหรอ
เพื่อนๆคะ
วันนี้อัพกิมลังว่างค่ะ
ทุ่งหนองบัวแดงค่ะเสาร์อาทิตย์เปิดทุกวันค่ะ
แต่วันนี้ไม่ใช่วันเสาร์ก็เปิด
แต่วันนี้ไม่ใช่เสาร์อาทิตย์นะคะ เขาเปิดทุกวันค่ะ มาเที่ยวได้นะคะใกล้ๆกรุงเทพ อยู่แค่บางเลนเอง
ค่าโฆษณาเท่าไหร่คะ
ค่าโฆษณาเหรอคะคนนครปฐมค่ะ คนยอดแหลมต้องมาเที่ยวที่นี่นะคะ
อย่าไปเชื่อมันมันคน
ชอบไข่น้ำเพื่อนเรื่อยเลย ไม่น่ารัก
หนองบัวแดงค่ะ นี่บัวแดงหรือบัวอะไร
ค่ะ ที่นี่ไม่ใช่หนองบัวแดง
อ้าว ให้ชมบรรยากาศ
ทุ่งบัวแดงหนองบัวแดงไม่ใช่บัวแดงมันอยู่
ทุ่งบัวแดงค่ะ ทุ่งบัวแดง
กุมภาวาปีอุดร
ขณะนี้เรากำลังพาท่านเยี่ยมชม หนองบัวดำ บ๊ายบาย ตอนนี้กำลังเก็บตัวพวกนางงามนะคะ จับหมวกด้วยนะครับ ลมมาแล้วนะครับ
มาดูทุ่งกันเที่ยวทุ่งเที่ยวที่สวย
ตกน้ำหัวเราะ ไม่รู้ใครหัวเราะ
ๆกล้องเจ๊อะ
ต้องกูอยู่อ่ะ อ้าวสามสาว
ตกก็ตกไปเพราะไม่ใช่ของเรา
ของกู อากาศดีอากาศดีมากไม่หรอกคนรวยคนรวยถือคนรวยมีตังค์จ่าย
ฮะ
คนรวยมีตังค์จ่าย
ฮะ พ่อกูรวยเหรอ
ไม่ละมั้ง ไม่ทีไม้เซลฟี่หายไปไหนไม่รู้
ไม้หายไม่เท่าไหร่โทรศัพท์หล่นน้ำเนี่ยเจ็บนัก
แต่ทำงานมาต้อง2 เดือนนะคะ
ไม่เป็นไรแต่รวยเงินเกษียณใช้ยังไม่ หมดเลย เงินเดือนใช้ยังไม่หมดเลย แต่ว่า
นี่เก่าไม่หมด
สบาย
ไหวมากแล้ว
เอาร้องเพลงแล้วร้องเพลง จะร้องอะไร
มองเรือน้อยลอยหมุน
ร้อง เออแล้วร้องไป
แกร้องเด็ด
ไม่มีใครเสียงดีหรอก
โอ้ย
เราไม่ใช่นักร้อง
ฮะ ปูปู
นึ กชื่อเพลงไม่ออก
เป็นเมียเจ้าสัว เหรอ อ๋อเหรอ อันนี้ไลฟ์สดเหรอเนี่ย
ใช
ตา
่
อะไรบัวบานอะอะไรนะบัวดอก
ยแล้ว
ไม่ทันแล้วล่ะ
บัวแดงอะ
ตายแล้ว
ไม่ตาย
อายจัง ทันไหม
ได้แล้ว
ไม่ทัน
ทันไหม อายแล้ว อาย นี่มันไม่ทันแล้วล่ะ คิดว่าเขาอัดวิดีโอ
แบบนี้เรากำลังโดนพายุนะคะ
หมวกของท่านให้ดีๆนะคะ
พายุกลางบึงค่ะ
มาเที่ยวกันนะคะทุ่งบัวแดงบางเลน ใช่ ไม่เชื่อลองไปแกงดูสิอร่อย
ไหนบัว
เนี่ยบัวเนี่ย
นี่
แกงได้นะคะอร่อยด้วย
ฮะ บัวบ้านเราอ่ะนี่บัวอะไร
แกงแบบ
นี่ ดึงก็ไม่ได้
มันไม่ใช่บัวบ้านเรา
เนี่ย ผู้ฉลาดแก๊งนี้ไหมใช้แรงงานเด็กที่ไหนเนี่ย
มือดีนะผมเป็นเราจับแป๊บเดียวเราเมื่อยแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ ต้องเข้าใจนะลูกบรรดาแม่ๆ
ก็ต้องถือว่าเป็นคนที่
เนี่ยหิ้วเช็ดปากยังไม่ไหวแล้วอ่ะ เป็นตากล้องที่สุดยอดมากแล้ว แล้วก็สวยด้วยนะคะ โอ้โหได้
ตากล้องสุดสวยค่ะ
แต่ไม่อร่อยเนี่ยบัวแดงเนี่ยแต่เนี่ยบัวบ้านเราเนี่ย
อ๋อ
ถือให้กล้ามขึ้นไปเลยจ้า
จ้า ตามนั้นเนี่ยแกงได้เนี่ยอร่อยบัวไอ้สายขาวไม่ได้
ว่าแล้วเราก็เก็บไปแกงได้ไหม
เดี๋ยววันนี้อากาศดีมาก
เนี่ย
นี่
นู่นนู่นนู่นเห็นไหม
เก็บไปแกงได้ไหมโอ้ย
สวยสวยสวยนี่
ซื้อตลาดเถอะ
ฮะ
บัวแดงกินไม่อร่อยมันไม่เหมือนบัวสายขาว
ลองให้เราแกงสิเราแกงอะไรก็อร่อย
ไม่เอากูไม่กินกูลดความอ้วน
แกงไม่อร่อยแต่อีแก่เนี่ย แต่ถ้าแกงบัวอร่อย
อีบุกแล้วบุกแล้วบุกเข้ามาลงดงบัว
อุ้ยบุกเข้ามาในดงบัว
นี่สวยมากเลย
บัวสวยมาก
คนสวยๆต้องคู่กับบัวสวยๆใช่ไหมคะ เห็นไหม
สวยแล้ว
เห็นไหมเห็นคนสวยไหมอ่ะยิ้มหน่อย
เราได้ปล่อย
แต่ว่าง่ายเนาะ
เข้าดอกก็เลยแดด
นะ ว่าง่ายด้วย
ง่ายคนเชื่อคนได
ยิ้มหน่อยโอ้ย้โอ้ยโอ้ยโอ้ยยิ้มสวยๆลูก ขึ้นเลยนะ ไม่ได้หน้าย้อย
สามสาวสาม
เอาถ่ายมีอะไรก็ถ่ายไปเลย ป้าก็กำลังถ่ายเอาเร็วๆถ่ายอะไรค่ะ
บัว
ลมมันแรงเกินครับ
แล้วนะ นี่บ้าน บ้านเรา
ที่วันนั้นเขาก็ต้องลบทิ้งแล้วก็ลงใหม่
เราเก็บไล่ออกอย่างเดียวครับ
ใช่ไหม
บัวนี้มีทั้งปี
ไปเอานี่มันก็งามสิ
ไม่เก็บน้ำมันเน่าอะเนาะ
คือสลายเขาจะทับถมกันเยอะแล้วก็บัวจะแทงดอกเหมือนกัน
ใช่ ต้นสลายจะเกิดเร็วมาก แต่บัวนี่ทำไมมันดอกสีม่วงอ่ะ
ดอกเขาเป็นชมพูอมม่วง
เขาชื่ออะไรไม่ดอก
ก็มันเป็นมะเหมี่ยวครับมันเป็นสี
เล็กอ่ะ อ๋อเขาเรียก นึกว่ายังมีแต่ชมพู่มะเหมี่ยวบัวมะเหมี่ยวก็มีนะคะ
ครับผม
กินอร่อยไหมกินได้
บัวมะเหมี่ยวนั่นน่ะสิ
สีสวยนะ
ลองได้ไหม ลองชิมหน่อยได้ไหม
ก็แดกดูสิได้
พอแต่แม่จะขาดนะ
อุ้ย ไม่เด็ดของเขา
เฮ้ยเขาไม่ให้เด็ด
ฮะ
500
เหรอกินไปแล้วอ่ะเดี๋ยวจะชิมให้ดู
อุ้ยใส่ไม่ดี
บ้าบัวของ ไม่ได้หรอ ห้ามออกอากาศ
กูไม่ออกค่าปรับให้นะมึง
ไม่เป็นไร
ห้ามออกอากาศ ต้องการชิม
มันเป็นรสชาติ
แน่ก็ไม่ได้แดกเหี้ยก็แดกสายบัว
ก็สายบัวนั่นแหละแต่ว่ามันจะไม่กรอบเท่านี้นะ เพราะ
เพราะมันเป็นคนละพันธุ์กับที่แก
ใช่ครับ
บัวมันแข็งมันจะนะบัวสายบ้านเรา
กอง
ใช่
กองไว้ครับ
มันไม่ใช่เป็น บัวกินอะนะ บัวกินเส้นมันจะนิ่มนะเวลาแกงอะเนาะ
มันจะ มัน
เขาใส่มาดันใส่กะทิอะเนาะจะออก
ฮะ
แกงบ้านเราอ่ะ
เปลือกเนาะ
มันจะออกเหมือนหน่อย
นี่เราเข้า แสดงว่าเคยกินเหมือนกันอ่ะ
แล้วมันก็ทานได้ ฮะ หมดนะ ของผมต้องศึกษาบัว ผมมีหน้าที่ดูแลบัวกับเรือ
น้องอยู่นี่เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
คนทำเลเลยใช่ไหม
เพราะว่า
คนที่นี่เลยครับ
ถ้าเป็นเราเราสงสัยเราก็ต้องกินเนาะ
อยู่
พี่เด็กในเมือง
เป็นเมือง
ครับ
บ้านเดิมพี่อยู่ในเมืองเลยตรงองค์พระปฐม
อย่าต้มยำอร่อยเนาะ
อ๋อ
เจดีย์ ตลาดองค์พระเลยบ้านพี่
นั่นก็อยู่ตรง
ครับผม
วัดตะก้อง
นี่
อืม
โอ้ยเดี๋ยวไปเราจะถ่ายนางแบบนางแบบนะเห็นนั่งอยู่หัวเรือไหม
โอ้ย
นะสวยด้วย
ใช่ไหมนางแบบคนถือกล้องเนี่ยนางแบบหันไปหาคนถือกล้องนี่หันไปหาตัวเองนั่น
เนี่ย
ไม่ใช่
หันแล้วหันแล้วมันตัวมันใหญ่ไงมันอยู่หน้ากล้องไง
เขา ไม่ใหญ่หรอกคนสวยทำยังไงก็น่ารักใช่ไหมเห็นด้วยไหมคะ
เนี่ยครับพี่ครับ
เห็นด้วยไหมคะเพื่อนๆ
เดี๋ยว
เอ๊ะ
ตอนนี้แสงมันมาทางนี้ใช่ป่ะ
นั่นค่ะ
มาทางนี้ ใช่ อ๋อเราต้องหันหน้ามา ถูกแล้วเราต้องถ่าย
อันนี้เขา ไลฟ์สด คนพายเรือได้ไหมคนพายเรือก็รูปหล่อนะ
เอาใครถ่ายก็ถ่ายไปนี่เราถ่ายให้อ่ะ
เราไลฟ์สดแก
เราถ้าถ่ายรู้ล่ะใครถ่ายรูปก็ถ่ายไปเถอะ
คนไล่สดคนถ่ายสด
ถ่ายสด
ภาพที่เราถ่าย ดอกบัวหันไปหาพี่
นะ ดอกบัวสวยหรือว่าคนสวยคะ
ทั้งหมดเลยครับ
ขอบคุณนะ ขอบคุณนะที่ให้กำลัง ใจ เห็นไหมคนพายเรือก็ให้กำลังใจได้ลุง
ไม่
ใช่ครับ
นะ
ใช่ครับ
เด็กลงครับ อากาศกว้าง
โอ้นี่ไอ้นั่นยังมีนะบัวขันบัวเขื่อนบ้านเรา
ตอนนี้น่าจะ ดอกก็
นี่ไลฟ์สด
ดอก
ขาว
อยู่แล้วคะ
น้อยๆสีขาว
ค่ะ
นะครับ
บัวขันบัวเขื่อนบ้านเราอ่ะ
ขณะนี้
สมัยก่อนอยู่บ้านอยู่ตรงไอ้ตำบลโพบัว
ล่องเรือกลับ ได้เวลาเซลฟี่กลาง
ทำงาน ดอกเล็กๆเนี้ย
ใช่ครับ ตอนนี้เขา
เอาแต้ว
น่าจะหุบไปแล้วตอนนี้
เอาแต้วอ่ะ
นี่หาไม่ค่อยมีไปตามบ้านนอกมันโดนยาฆ่าแมลงตาย
ชีวิตดี ดี
ใช่โดนยาฆ่าโดนยาหญ้า
นี่ดอก
เออใช่โดนยาย่าตายหมดเลยคนเนี่ย
ดอกบัว บัวบางเลน
บัวขาวที่เรากินนะครับ
บัวสายอ่ะ
บัวขาว
พักไม่เป็นร้องเพลงเป็นอย่างเดียว
บัวสายที่เรากินนะพัฒนามาจากบัวเขื่อนนะ
ใช่ใช่
อ่ะร้องเพลงสิ
เขาพัฒนามาจากบัวเขื่อน
งั้นก็ร้อง
ชี
บัวเขื่อนมันกินได้นะ
เพลง
วิตเรา
ครับ
บัวเขื่อนกินได้แต่เส้นมันเล็กไง
ใช่ครับ
ใช่เรื่องไหมเนี่ย
ดอกมันเล็ก
เขาเอาบัวแดงโบราณกับบัวขาวบัวเขื่อนครับ
เมื่อยไหมเมื่อยไหม
ผสม
ใช่เรื่องไหมเนี่ยพอสมควรอยู่นะเนี่ย
เมื่อยไหม เพราะว่าบัวแดง
มันเทศ
นี่ให้เขาดูบรรยากาศกว้าง
ไม่อร่อย ดูบรรยากาศกว้างๆดูไป
ใช่ใช่ใช่
ๆนี่ท่านผู้
อย่าง
บัวแดงเขาจะไปทำขนม
ชม
บรรยากาศ อย่างบัวขาวบัวขาว
ผม บัวขาว ไปหาอาจารย์
อันนี้เราต้องใส่ปุ๋ย
อันนี้ก็ต้องไปให้ปลา
อันนี้เราต้องใส่
คือเราปุ๋ยเราใส่เที่ยวแรกที่เราปลูกเมื่อ2
ปุ๋ยทางใบใช่ไหม
ปีที่แล้วแค่ครั้งเดียว
แค่ทางใบใช่ไหมคะ
แล้วนอกนั้นเราไม่ได้ใส่เพราะว่าเราจะเอาสลายเนี่ยไปแปะไว้ข้างๆให้เขาย่อยสลายแล้วเขาจะหล่นลงมา
อ๋อเอาไปวางไว้สูงๆไว้
ครับ ครับผม
เพราะว่าตัวเนี้ย
ถ้า
มันเป็นวัชพืชของวัว
ใช่ครับมันเป็นปุ๋ยที่ดีที่สุดแล้วครับ
มันเป็นวัชพืชของวัวด้วย
สลายเนี่ย ครับ
หยิบที่ขา ไม่หรอก
จับเรา
ตัวเขียวๆนี่ใช้ได้นะ
เรียกแฟรนไชส์
แต่ตัวสีดำๆเนี่ยคือ
ก่อนนี้ผมเลี้ยงไก่
แก่จัดแล้วใช่ไหม
ข้าวนะจับตอนข้าวแดงดังๆนะ
นี่เด็กสมัยนี้นี่ซนนะเนี่ย
มีเท่าไหร่เขาเอาหมด
ฮะ เด็กซนไอ้ตัว
ไม่
จะไปร้านปลานะ
เนี้ยเขาจะงอกงามได้แต่ถ้าเขาดำๆแล้วอ่ะเขาจะเริ่มแก่จัดแล้วเขาจะ
ครับ 20 บาท
เส้นละ20 บาท
เริ่ม ทำให้วัว
นอกแม่งขนทิ้งเท่าไหร่เวลาอยู่
เกิดไม่ได้แล้วเขาก็จะเอาขึ้นไปไว้ข้างตลิ่งให้มัน
ใช่ เนี่ยเราเอาทิ้งวันพันกว่า
ใช่นี่เลยนะ
เป็นวัชพืชที่
เนี่ยถ้าเราใส่ปุ๋ยนะครับวัวมิดเลย
ย่อยสลายแล้วก็กลับมาเป็นปุ๋ย
ใช่
มันวัวหมดเลยนะ
เขาก็จะตกลงมาเอง
กลัวหมดเลยนะเนี่ยต้องคอยลบอีก
แล้วก็จะเป็นปุ๋ยของบัว เนี่ยแต่ถ้าต้นแก่ปั๊บเนี่ยเขา จะจมเนี่ยค่ะดำๆเนี่ยเขาจะจม
ผมจะเข้าไปที่ไลฟ์สดกระดอก
ลงไปข้างล่าง จมลงไปข้างล่างแล้วก็
อุ้ยนี่สวย
ว่า
ทำให้บัวเกิดไม่ได้
ดูดอกเล็กๆนี่
จิ๋วจิ๋วจิ๋ว
บัวจิ๋วค่ะบัวจิ๋ว
เด็ดทีเดียวเสียดังคู่
อันน่า ไหน อ่ะเร็วเร็วเร็วร้องไป
สองเรือน้อยลอยวน
นะ
ในสายชน ที่ทานตัวโตไท
ไปไหนเนี่ยเข้าไปสาม
ครับ
สาย
ไปเด็ดดอกไม้สูงก็สั่น
10 กว่า สามคนที่นั่ง
ไปเด็ดดอกไม้
เฮ้ย
โน้ก็ตูมบัวบาน
อย่าพูด
เดี๋ยว
อันนั้นเกือบเข้ากรุงเทพนะ
อย่าบอกใครนะเดี๋ยว
เดี๋ยวไอ้น้อง
หยุดพูด
หยุดพูด
หยุดพูดเกษียณมา
60
60ไปอีกนิดนึง
60
เดี๋ยวอย่าพูดเรื่องอายุ อย่าพาย
ชีวิต
ไม่น่ารัก
จริงๆแล้วอยากให้มาตอนเช้า ถ้าคุณอยากจะมาดูบั
บัวคันเดิม
วพันธุ์มะเหมี่ยวนะครับ
พี่แต่ถ้ามันจ้ำลงไปทำไง
คุณต้องมาประมาณสัก5 โมงเย็นได้
ก็ไม่ทำไมก็ซื้อใหม่สิคะแล้วมันจมน้ำมาทำไงอ่ะ
หารสี่ไง
ฮะ
หารสี่ไง
เกี่ยวกันไหมกับคนล้มละลายเราล้มละลายเราไม่เกี่ยว
7 4 28 ไม่ได้
แต่ว่า
ใครบอกให้ไปสอยเนาะของแพง
พันธุ์บ้านเรา
มันไม่ได้ตั้งใจหรอก
อันนี้มันขยายพันธุ์ทางใบ
ไม่ใช่ 800
ไม่ใช่มันไม่ได้ตั้งใจพอดีไปจะไปเอา S8 มันบอกว่าหมดมันก็บอกเอาโน้ตไปเลยก็เลยต้องเอา
ลา ลา
เดี๋ยวได้ตังค์กันนะ40,000
ปะ
กว่าบาทสองเครื่อง
เห็นปะ
ง่ายกว่า
ไม่ใช่ก็นี่ไงไอ้นี่เครื่องหนึ่งนี่ไงเลยนั่นเครื่องหนึ่ง
ก็ไปนั่งคุยกันกับผู้อำนวยการบอกว่าทำยังไงจะให้บัวเนี่ยมันอยู่ได้ทั้งวัน
ดารินตัวเบาเหรอครับพี่น้อง
ว่ากันไป
แต่ว่ามันก็ง่ายนะ แต่เวลาเขากินแล้วเราต้อง
ระเบียบค่ะ
คนชอบถ่ายรูป
มันเวลามันแน่นเกินอะดอกใหญ่
เสียเงินเพราะกล้องไม่ต้องเสียดาย
คนชอบถ่าย
ไม่ได้เพราะว่ารากเขาจะไปเกาะตลาด รากเขาจะไปเกาะตลาดแล้วดอกใหญ่ขึ้นไม่ได้เราต้องเก็บราก แล้วแต่
ลมดีจังเลยอ่ะ ไม่ร้อนเลยอ่ะวันเนี้ยลมเย็
มันมาเกิดตรงนี้ได้ด้วยเหรอเนี่ยใบมัน
นเย็น ใช่ใช่ใช่
ขยายพันธุ์ทางใบครับ
แปลกมากเลย
ขยายพันธุ์ทางใบ
ทำไมเกิดทั้งใบอ่ะ
เออเกิดทางใบแต่ถ้าเป็นบัวบ้านเรามันแบบบัวบ้านเรา
ไม่เป็นไม่เมล็ดอ่ะ
แต่นี่ของเกิดทั้งใบเนาะของบ้านเราจะเกิดทางไหลบัวเนาะมันจะไหลลงไปข้างล่างเนาะหน่อเนาะ
คือหน่อบัวเนี่ยมันมีเกิด ทุกบัวอยู่แล้วครับคือเขาต้องแทงขึ้นมาอยู่แล้วใช่ป่ะแทงมาเป็นหน่อ
ใช่แต่อันนี้เขาเกิดทางใบเนาะ
ครับแต่ว่าการขยายพันธุ์จริงๆแล้วเขาขยายพันธุ์ทางเมล็ดนะ
หน่อเขาออกทางใบขยายพันธุ์ทางใบ
บัวบ้านเราอ่ะ ใช่ครับ
ดูสิเนี่ยเอามาดูเร็ว เนี่ย แต่บัวพันธุ์เนี้ยนะคะบัวพันธุ์มะเหมี่ยวเนี่ยจะขยายพันธุ์ทางใบ
ครับ
จะขยายพันธุ์ทางใบแล้วก็จะออกหน่อตรงกลางใบค่ะ นี่คือความแปลกใหม่ที่บางคนอาจจะยังไม่รู้ เราก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ <laughs> นี่ค่ะ
ครับ
เกิดหน่อทางใบค่ะบัวพันธุ์มะเหมี่ยว
ตื่นหมดแล้ว
ตอนเนี้ยจะเป็นพันธุ์อาจจะเป็นพันธุ์ใหม่สำหรับคนใหม่ที่ยังไม่รู้นะคะ กลับบ้านชอบเลย
เดี๋ยวผมจะถอยมาแล้ว ไข่คู่กับดอกบัว หรืออะไรกัน
อ้าวเสร็จสิ้นแล้วเนาะพอแล้วเนาะเสร็จแล้วนะคะ บอก
มันจะมีคนอยู่ 5 แบบครับที่ยิ่งเราอยู่ด้วยเนี่ยชีวิตเราจะยิ่งถอยหลัง 1 ก็คือคนที่เอาแต่พูดเรื่องของคนอื่นในแง่ลบ 2 คนที่เอาแต่บ่นกับทุกเรื่องแต่ไม่ยอมทำอะไรเพื่อการเปลี่ยนแปลง 3 คือคนที่เชื่อว่าสิ่งที่คนอื่นทำเป็นไปไม่ได้ 4 คนที่เอาแต่โทษคนอื่นแต่ไม่ยอมโทษตัวเอง 5 คนที่ชอบนินทาเพื่อนของตัวเอง ถ้าเราถูกรายล้อมไว้ด้วยคนแบบใดแบบหนึ่งใน 5 แบบนี้แน่นอนทัศนคติเราจะแย่มากและนั่นจะนำพาเราไปสู่การถอยหลังของชีวิต